สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อแพทค่ะ
พี่แพทครับอายุเท่าไหร่ครับ
สิบหกค่ะ
สเปคพี่แพทเป็นไงอะ
นักบอลมั้ง
แล้วสถานะหัวใจเป็นไงครับตอนนี้
ก็มีคุยคุยอยู่บ้าง
อ๋อก็มีคุยคุยอยู่บ้างแต่ก็อย่าเพิ่งน้อยใจกันนะทุกคนแล้วแบบว่าถ้าอยากจะจีบพี่แพทเนี่ยจีบยังไงถึงจะติดครับ
น่าจะเข้ามาแบบเพื่อนมากกว่าค่ะ แล้วก็ค่อยๆแบบเออไปไหนมาไหนด้วยกันอะไรแบบนี้บ่อยๆ
อ๋อ
ก็น่าจะรู้สึกดีอะค่ะ
แล้วถ้าแบบว่าอยากจะจีบพี่แพทเนี่ยต้องซื้อของขวัญอะไรไปจีบครับ
น่าจะพวกของกินบางครั้งเพราะว่าชอบกินแล้วก็ชวนไปถ่ายรูปบ่อยๆ แค่นี้ก็
เอ่อเดทแรกอยากไปเที่ยวไหนอะ
อยากไปสะพานพุทธมั้ง น่าจะ feel ดี ถ้าได้ไปกับแบบคนที่แบบรู้ใจอะไรอย่างงี้
โอ้ยแถวแถวสะพานพุทธก็จะมีแบบว่าหนุ่มซื้อดอกไม้มาให้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่
<laughs> คุยกันกี่เดือนครับถึงจะได้คบ
อย่างน้อยสักสี่เดือนให้รู้จักกันก่อนอะไรอย่างงี้
เอ่อรีวิว puppy love ให้ฟังหน่อยครับ
ก็แบบว่าเขาก็ซื้อขนมมาจีบเราเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วช่วงนั้นแบบอยู่ประถมด้วยนะแล้วแบบว่าครูอะไม่ให้มีแฟนโทรศัพท์ตอนนั้นก็ยังแบบ
อ่ายึดอยู่
เขายังไม่ให้คุยอะใช่เลยต้องส่งกระดาษอะแล้วให้เพื่อนเอาไปให้เนี่ยคิดดู
โอ้โหน่ารักเวอร์ก็คือ feel แบบเขียนว่าเราชอบเธอนะอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วก็แบบให้มาเจอกันอะไรแบบนี้
โอ้โหน่ารักสุดๆเลยเอ่อแล้วถ้าสมมุติว่าอยากจะทักไป make friend เนี่ยต้องทักไปช่องทางไหนครับถึงจะตอบ
Instagram ค่ะ rujii ดอทสองแปด ค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ